ครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับตอนนี้ผมก็ถึงเกาะหลีเป๊ะแล้วนะครับแล้วก็สมความปรารถนานะฮะที่ภาวนาไว้ว่าขอให้เจอแผงพระนะครับ ก็มาเจอจริงๆครับผมแผงพระสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออาจารย์ตุยนะครับผม แผงพระที่เดียวบนเกาะหลีเป๊ะนะครับ
อ่า
แผงพระที่เดียวบนเกาะหลีเป๊ะนะฮะถ้าท่านใดมาเที่ยวหลีเป๊ะนะครับ อย่าลืมกล้องส่องพระท่านมาด้วยนะครับ ของดีของหลุดอยู่ที่นี่มีแน่นอนครับผม มีทุกหน้าเลยนะครับมีทุกหน้าเลยนะฮะ นี่ผมแล้วผมเห็นแล้วแวบๆแล้วแบบ โอ้โหหลวงปู่ทวดองค์นี้สวยมากเลยเนี่ย
อ่า
อืมนะครับนี่นี่นี่ดูหน้าพระของ อาจารย์ตุ๋ยก่อนนะครับดูหน้าพระก่อนนะฮะ นี่เบี้ยแก้นะครับ
มีมีหลวงพ่อถาบเลยหลวงพ่อถาบ
นี่หลวงพ่อทาบนะครับอยู่ที่คออาจารย์เลยนะหลวงพ่อทาบโอ้
นี่
หลวงพ่อทาบ โอ้โหนี่ข้างหลัง สุดยอด
นี่หลวงปู่ดู
หลวงพ่อดูวัดสแกนะครับผม
ปีสามหกอ่ะลูก
ปีสามหกหลวงพ่อดู
ลูกศิษย์สร้าง
ลูกศิษย์สร้างให้นะครับ
อืม
สุดยอดเลยครับผม โอเคนะครับใครมาเกาะหลีเป๊ะนะครับผม อย่าลืมแวะมานะครับข้างร้านอาหารไทยเดิมนะครับแผงแผงของ
ลุง
อาจารย์อยู่
อ่าลุงตุ๋ย
อาจารย์อาจารย์ลุงตุ๋ยนะครับอยู่ที่ข้างร้านไทยเดิมนะครับร้านอาหารที่อร่อยสุด ในเกาะหลีเป๊ะนะครับผม โอเคนะครับผม
มากี่วันครับเนี่ย
สามวันครับผม้
โอ
นะครับ ยังไงก็ใครมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผมมาหาของดีกันนะครับ งั้นผมขออนุญาต ส่องพระก่อนแล้วกันบ๊ายบาย